ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะเราก็อยู่ในหน้า Discord นะผมของผู้พัฒนากาวพีชนะครับผมทุกคนนะก็คือนะทุกคนนะตอนนี้นะทุกคนนะทางกาวพีชเนี่ยนะครับผมนะก็ตอนแรกนะทุกคนก็ยังมีนะผมระบบการคืนของนั่นเองนะครับทุกคนนะก็คือว่ามันอยู่ในประกาศเนาะแต่ตอนนั้นยังมีระบบการคืนของนะครับแต่แอดมินได้แจ้งนะครับผมก็คือเขานะครับไม่ได้ใช้ระบบในการคืนของนะทุกคนเขามานั่งคืนเองนะครับแล้วก็คือคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็ทำการคืนของให้แต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ไหวนะครับทุกคนเขาก็เลยทำระบบใหม่ออกมาทุกคนนั่นก็คือปรับระบบ rate drop นะทุกคน คูณ5เลยนะทุกคนนะคูณ5เลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะทุกคนนี่กรุณาอ่านให้จบก่อนที่จะ15นาทีนะ shutdown เพื่อปรับ rate drop rate อันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ก็ตอนนี้นะทุกคนเขาก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับผมนี่คือเห็นไหม เนี่ย rollback channel เขานะครับผมโดนเอาออกแล้วนะครับพอเพิ่มการ drop คูณ 5 เข้าไปในเกมแทนเนื่องจากว่าถ้าผมมานั่งทำในฐานะมนุษย์คนหนึ่งผมทำไม่ไหวครับมันไม่ใช่ระบบอัตโนมัติแต่เป็นการให้คนเช็คหรือก็คือผมไปนั่งเช็คแล้วมานั่งให้ของคืนนั่นเองคือคนเล่นโอ้ยแบบนี้ก็หลายพันคนมากนะครับแอดมินคนเดียวก็คือไม่ไหวนะทุกคนก็เลยต้องปรับอย่างนี้เอานะทุกคนก็ตอนนี้นะใครที่แบบว่าเล่นนะครับผมก็รีบไขว่คว้าเลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะมันปรับ drop ของคูณ5นะครับทุกคนนะไม่ใช่ทุกอย่างนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในการปรับ drop นะครับทุกคนโอเคสิ่งที่ปรับ drop คูณ5นะก็จะมีทูโยรุนะครับผมบีเซนโตนะครับอันนี้ก็เป็นดาบของเจ้าคิริโตะนะทุกคนแล้วก็เป็นโบนฟุตนะครับผมแล้วก็แก้ไขเล็กน้อยนะผมแก้ไขเวลาเอาอาวุธออกมาจาก Weapon Store แล้วพอตายหรือออกจากเกมอาวุธจะหายอันนี้แก้แล้วก็แก้ไขเวลาซื้อดาบคู่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมโอเคก็แก้แล้วนะโอกาส drop นะผมก็จะมีผลต่อเมื่อนะครับคนนั้นเลเวล 2,500 ขึ้นไปนะผมหรือมากกว่านั้นขึ้นไปนั่นเองก็คือทุกคนต้องมีเวล 2,501 ขึ้นไปนะครับผมก็ถึงจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมี rate นี้นะครับผมมี rate นี้ใช้นะเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าแบบผู้เล่นใหม่ตีแล้วจะได้เลยนะผมอันนี้ก็หมายถึงแบบว่าสำหรับผู้เล่นที่เก่าๆเนาะสำหรับแบบใครอะคนที่แบบฟาร์มตันแล้วหรืออะไรเงี้ยมันอธิบายไงผมอธิบายไม่ถูกนะก็คือแบบว่าแอดเขาก็คิดดีนะที่แบบ2,500 ขึ้นถึงจะเป็น rate 5 drop นะเพราะว่าบางคนอาจจะลักไก่รหัสไก่มาฟาร์มไว้อะไรเงี้ยแล้วไปขายนะแอดมินก็ถือว่าใช้ได้นะผมโอเคทุกคนก็มันไม่มีอะไรแจ้งมากทุกคนก็มาแจ้งเรื่องข่าวนี้ทุกคนลืมบอกนะผมก็ การที่มันคูณไปถึงนะผมทุกคนก็จะถูกนำออกภายในวันอาทิตย์นี้นะที่จะถึงนะครับทุกคนก็รีบเลยนะทุกคนใครที่แบบยังไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วเลเวล 2,500 ขึ้นนี่ก็รีบไปฟาร์มเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปรับ rate ออกวันอาทิตย์นี้นะทุกคนโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมโอเคก็ใครชอบฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม